สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนโรงเรียนเทพมงคลรังสีจังหวัดกาญจนบุรี นักเรียนชั้นมัธยมปีที่ 4 ขอนำเสนอสื่อการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เรื่องการคิดคำนวณค่าไฟในบ้านค่ะ
การคิดคำนวณหาค่าไฟฟ้าในเดือนมีนาคม 1. เครื่องซักผ้า 490 วัตต์ 1 เครื่อง ใช้งานวันละ 1 ชั่วโมง ตู้เย็น 150 วัตต์ 2 เครื่อง ใช้งานวันละ 24 ชั่วโมง 3. แอร์ 1,450 วัตต์ 3 เครื่อง ใช้งานวันละ 6 ชั่วโมง 4. โทรทัศน์ 120 วัตต์ 1 เครื่อง ใช้งานวันละ 2 ชั่วโมง 5. หลอดไฟ 13 วัตต์ 12 ดวง ใช้งานวันละ 8 ชั่วโมง วิธีทำ หาค่าพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไปของเครื่องใช้ไฟฟ้าในแต่ละชนิดใน 1 วัน 1. เครื่องซักผ้า 490 วัตต์ 1 เครื่อง ใช้งานวันละ 1 ชั่วโมง สูตร พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไปเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณด้วยเวลา แทนค่ากำลังไฟฟ้าเท่ากับ 490 คูณด้วยจำนวนเครื่อง 1 เครื่อง และคูณด้วยระยะเวลาที่ใช้ ทำวัตต์ให้เป็นกิโลวัตต์ต้องหารด้วย 1,000 จะได้ 490 คูณ 1 หารด้วย 1,000 เท่ากับ 0.49 คูณ 1 หาค่าออกมาได้เท่ากับ 0.49 หน่วย
เดี๋ยวไลฟ์อยู่ไปโดน
2. ตู้เย็น 150 วัตต์ 2 เครื่องใช้งานวันละ 24 ชั่วโมง สูตรกำลังไฟฟ้าที่ใช้ไปเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณด้วยเวลา แทนค่ากำลังไฟฟ้าเท่ากับ 150 คูณด้วยจำนวนเครื่อง คูณด้วยระยะการใช้งาน หารด้วย 1,000 เพื่อที่จะทำให้เป็นกิโลวัตต์ เท่ากับ 300 คูณ 24 หารด้วย 1,000 จะได้ 7,200 หารด้วย 1,000 หาค่าออกมาแล้วได้เท่ากับ 7.2 หน่วย 3. แอร์ 1,450 วัตต์จำนวน 3 เครื่องใช้งานวันละ 6 ชั่วโมง ใช้สูตรกำลังไฟฟ้าที่ใช้ไปเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณด้วยเวลาแทนค่ากำลังไฟฟ้าเท่ากับ 1,450 คูณจำนวนเครื่องเท่ากับ 3 และคูณด้วยระยะการใช้งานเท่ากับ 6 หารด้วย 1,000 เพื่อที่จะทำเป็นกิโลวัตต์ จะได้ 4,350 คูณ 6 หารด้วย 1,000 แล้วได้อีกทีหนึ่งคือ 26,100 หารด้วย 1,000 หาค่าออกมาเท่ากับ 26 หน่วย 4. โทรทัศน์ 120 วัตต์จำนวน 1 เครื่องใช้งานวันละ 2 ชั่วโมง สูตรกำลังไฟฟ้าที่ใช้ไปเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณด้วยเวลา แทนค่ากำลังไฟฟ้าเท่ากับ 120 คูณด้วยจำนวนเครื่องเท่ากับ 1 และคูณด้วยระยะเวลาการใช้งานเท่ากับ 2 หารด้วย 1,000 เพื่อที่จะทำเป็นกิโลวัตต์ เท่ากับ120 คูณ 2 หารด้วย 1,000 จะได้ 240 คูณ ไม่ใช่หาร 1,000 จะได้เท่ากับ 0.24 หน่วย 5. หลอดไฟ 13 วัตต์จำนวน 12 ดวง ใช้งานวันละ 8 ชั่วโมง สูตรกำลังไฟฟ้าที่ใช้ไปเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณด้วยเวลา แทนค่า 13 เท่า 13 คือกำลังไฟฟ้าคูณด้วยจำนวนเครื่อง และคูณด้วยระยะการใช้งานหารด้วย 1,000 เพื่อที่จะทำเป็นกิโลวัตต์ เท่ากับ 156 คูณ 8 หารด้วย 1,000 จะได้ 1,248 หารด้วย 1,000 หาค่าออกมาแล้วเท่ากับ 1.248 หน่วย รวมพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไปในแต่ละวัน เท่ากับ เอาทุกอย่างมารวมให้หมด 0.49 บวก 7.2 บวกด้วย 26.1 บวก 0.24 บวกด้วย 1.248 เท่ากับ 35.278 หน่วย เดือนมีนาคม ใช้พลังงานไฟฟ้าไปเท่ากับ 35.278 คูณด้วย 31 คือจำนวนวันของเดือน เท่ากับ 1,093.618 หน่วย ต้องจ่ายค่าไฟฟ้า เท่ากับ 1,093.618 คูณด้วย 3.00 คือค่าหน่วยไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าของเดือนมีนาคม จะต้องจ่าย 3,280.854 สตางค์บาท
ค่ะและสุดท้ายนี้ก็หวังว่าสื่อวิดีโอที่พวกเราได้ทำไปจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่กำลังศึกษาและสนใจวิชาฟิสิกส์เรื่องการคำนวณค่าไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้ บ๊ายบาย
นี่มันอารมณ์ดีอยู่คนเดียวอะ